มึงทำเนี่ยคนเขาก็เห็นกันหมดแล้ววัดเบิร์ดพาทำงานตลอดเวลาคนคนงานเนี่ย
นี่สมมุตินี่อ่ะลำตัวคล้ายๆกับ บ่วงนาคบาศที่เจอนะนี่ให้ผม
เออ เอาเด
ให้ผมลองยัดหน่อยแล้วกันนี่
เอาเด
แล้วอย่าลืมนะครับว่าบ่วงนาคบาศเนี่ยมันมันมันอาจจะเสียหายได้ก็จะอย่างที่พี่เก่งบอกครับว่าจะยกขึ้นมา เพื่อวางเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่รู้อีกว่าพอเปิดมามันจะเสียหายไหมถูกต้องไหมพี่เก่งมันมันแทบจะควบคุมเลยไม่ได้ อ่ะเนี่ยผมก็คงยัดได้แค่นี้ครับแล้วการที่จะยกไม้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ออกมาแล้ว วางบ่วงนาคบาศลงไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องยาก
แล้วก็ต้องยกกลับด้วยนะ
ต้องยกกลับนะคุณผู้ชม
แล้วไม้มันไม่ได้มีแค่นี้นะ
เออไม่ได้มีแค่นี้
เดี๋ยวจะมาดูกองมหาลัย
อ่ะอันนี้คือกองปวชนะอ่ะเดี๋ยวไปดูมหาลัย
อ๋อปวชมาดูกองมาดูกองมหาลัยเนี่ยดูเด้ดูกองนะดูดู
โอ้ยนี่
กองมหาลัยดูนู่นนู่น
นี่คือกองมหาลัย โอ้โหนี่นะสามสิบสี่สิบปีไม้เหล่านี้
ดูนู่นนู่น
นี่คือที่ย้ายออกมาจากข้างในถูกต้องไหมพี่เก่ง
ใช่ใช่ใช่ไม่จบเลย
แล้วถ้าให้ผมดูจากสิ่ง แวดล้อมอยู่ตรงเนี้ย
เอาดูแวดล้อมเนี่ยดูแวดล้อมเนี่ย
มันก็มีมันก็เป็นเอื้อต่อการอยู่อาศัยของสัตว์เลื้อยคลาน งูก็มีโอกาสที่เขาต้องมาอยู่อาศัยแน่เพราะอย่าลืมว่าไม้เหล่านี้ที่มันทับถมกันมันก็มีความเย็นอยู่ใต้นั้นความชื้นต่างๆอีก
ก็คิดดูเลยมัน มันชื้นถึงขนาดตัวเงินตัวทองมาไข่สิบใบอ่ะไข่ให้คุณนิกไปแล้ว
อืมนั่น นั่นแปลว่าปัจจัยตรงนี้เนี่ยติดคลองติดน้ำเนี่ยความชื้นอะไรต่างๆมันเอื้อต่อการอยู่อาศัยเคยเจองูไหมงูเห่ามีไหมป้าอ๋อเคยเห็นมันข้ามไปข้ามมา
นู่น
ป้าเคยเจอกันใช่ไหม แต่เจอไม่บ่อยคุณป้าทั้งสองท่านก็ยืนยันนะครับว่าตรงนี้มีงูมีตัวเงินตัวทองเยอะ